สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้พบกับพี่กงส่งขาด แต่ก่อนส่งเดฟ ทุกวันนี้ไม่เดฟและอ้วน <laughs> น้ำหนักขึ้นจักโล
สาม
สามโล <laughs> อันนี้เราก็ดำนาข้าวญี่ปุ่นนะครับ ก็ใช้วิธีการ ปักดำ เป็นกอนี่แหละนะครับ เดิมทีเราใช้ การหยอดนะครับ แต่เพียงแต่ว่าปีนี้ก็เลยอยากลองปรับดู เนื่องจาก หญ้ามันเยอะนะครับ แต่ก็ได้เรียนรู้ว่าเออทำแบบเนี้ยมันก็จะมีข้อดียังไงนะครับ ข้อดีก็คือ หญ้าไม่ค่อยมีนะครับ ข้อเสียก็คือเนี่ยตอนดำใช้เวลาหน่อยนะครับ นี่มาดูก้า นี่ก้าข้าวเรา นะครับ นี่คือลักษณะต้นกล้าเนาะ กอหนึ่งก็ประมาณสิบต้น นะครับ เพราะว่าเราปักดำห่างกันห้าสิบคูณห้าสิบนะครับ ก็ใช้ ถาดเพาะชำเรานี่แหละนะครับ อันนี้เป็นถาดร้อยห้าหลุม เนาะ ที่จริงก็ทำเป็นนาโยนได้แหละนะครับ แต่เราไม่ไม่ทำเนาะ เราไม่ทำ เนาะโอเค นี่ ก็เราจะขึงเชือกนะครับ ขึงเชือกให้สวยงาม แปลงนี้ไม่ใช่แปลงสาธิตไม่ใช่แปลงเรียนรู้นะครับ แปลงปลูกเอาเงินนี่แหละนะเพียงแต่ว่า เราทำประณีตแล้วจากนั้นเนี่ย จะล้อมรั้วนะครับ แล้วก็เอาลูกกบมาปล่อย ก็จะเลี้ยงกบในนาข้าวด้วย อ่ะก็ติดตามกันไปว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็ทยอยเอาแหนแดงมาด้วยนะครับแหนแดง อันนี้ได้มา ถ้วยเดียวนะครับ ของเพื่อนเอามา ไปบ้านเขาแล้วขอตักมานะไปบ้านเขาแล้วตักมา เนาะ อันนี้ ทยอยดำเนาะพื้นที่หนึ่งไร่ครับ พื้นที่หนึ่งไร่ฝั่งนู้นก็อีกหนึ่งไร่ แต่ที่จริงเราทำนาได้ทั้งปีเนาะเพราะว่าเรามี ระบบน้ำอะไรต่างๆ มันก็ง่ายต่อการจัดการการดูแล แต่ว่านี้เราปรับจากแปลงแปลงผักเป็นแปลงข้าว เนื่องจากเรา หน้าหนาวเราปลูกผักนะครับ หน้าฝนเราทำกินเฮาเนี่ย เราคำนวณแล้วมันใช้เงินเยอะนะครับ เราก็เลย ทำนาข้าวนะทำนาข้าว แต่ว่าทำยังไงให้ หนึ่งไร่ ลงทุน น้อยแต่ได้ผลดีนะก็คือเลี้ยงกบ เลี้ยงกบตั้งเป้าว่าจะเลี้ยงได้หนึ่งตัน แต่ไม่รู้ว่า ลูกกบจะผลิตทันไหมนะครับ เพราะว่าตอนนี้กำลังที่จะทำบ่อ <laughs> เพาะลูกกบอยู่ นะก็ปลูกข้าวสามเดือนนะครับ กบก็สามเดือนเหมือนกัน ถ้าทันกันก็ถ้าได้หนึ่งตันกบ กบกิโลละแปดสิบบาทเนาะกิโลละแปดสิบบาทก็ตันหนึ่งก็แปดหมื่นข้าวก็เสริมเข้าไป ก็หนึ่งไร่ได้หนึ่งแสนเป็นไปได้นะครับ เป็นไปได้แต่ว่าอันนี้เราทดลองนะครับ ทดลอง ติดตามกันไป หนึ่งไร่หนึ่งแสนจะเป็นไปได้ไหม นะครับ เราไม่ได้หวังแค่ทำข้าวนะ เราหวังทำสัตว์ เลี้ยงในนี้นะครับ มากกว่านะทำสัตว์เลี้ยงในนี้มากกว่า เพราะว่าการทำข้าวเนี่ยทุกคนก็รู้อยู่แล้ว ถ้าทำแค่ข้าวขายมันได้เงินน้อยนะครับ แต่อันนี้เราทำข้าวญี่ปุ่นด้วยแหละนะครับ เราทำข้าวญี่ปุ่นราคาก็สูงนะครับ แต่ว่ากระบวนการขั้นตอนมันก็ปานีตอย่างที่เห็นครับ นะครับ อันนี้คือเราทำออร์แกนิกทั้งนั้นนะครับ แล้วอีกอย่างก็คือเรา ไม่ใช้สารเคมี นะ แล้วข้าวของเราเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะ อ่า ปานีตอ่ะพูดง่ายๆปานีตนะครับ ถามว่าขายโลละเท่าไหร่นะครับ ขายกิโลละร้อยนะครับ ข้าวสารข้าวญี่ปุ่นออร์แกนิกกิโลละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ผลผลิตเท่าไหร่ยังไม่รู้แหละ นะแต่ว่า เราขายกิโลละหนึ่งร้อยบาท เนาะต่อไร่จะได้เท่าไหร่ยังไม่ทราบนะครับ แต่ว่ากบเนี่ยกิโลละแปดสิบบาทเนาะ ราคาส่งราคาปลีกก็กิโลละร้อย ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ติดตามกันไปก็อาจจะเป็นทางเลือกทางหนึ่งสำหรับคนที่ อยากจะทำนาเนาะอันนี้ก็พี่กงครับ ดำ ดำสามคนวันนี้นะครับเราก็ดำตอนเย็นนะครับ ตอนเย็นแล้วก็มาช่วยกันดำเพราะว่า ตอนกลางวันแดดมันร้อนนะครับ ค่อยๆทำตามสภาพอากาศนะครับ อย่างปลูกข้าวทำไมไม่ปลูกผัก มันปลูกไม่ได้ มันเละนะครับ ถ้าปลูกผักผักก็เน่าก็ตายก็เสียหาย ก็ตามสภาพอากาศเหมือนกัน อ่าตามสภาพอากาศเหมือนกัน โอเคนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe Facebook Fanpage ไทบ้านฟาร์มเมอร์ แล้วก็ YouTube Channel ไทบ้านฟาร์มเมอร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ